一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
ฐานยังยุ่งเหยิง
เคย
และจะสงบสุขได้อย่างไร
<laughs> เออ มาเมื่อไหร่
อืม อืม
เชิญเลยจ้า เชิญเลือกดูได้เลยจ้า
ทำไมถึงได้วิ่งไปทั่วอย่างเงี้ย
ซือเย่นี่ไม่ได้เลิกเรียนแล้วเหรอ
รีบกลับบ้าน อย่ามาอยู่ข้างนอกแบบนี้
หิว
กลับไปกินที่บ้าน
งั้นดื่มก็ได้
กลับไปดื่มที่บ้าน
ที่บ้านเหรอ
กลับไปเดี๋ยวนี้
คงเหมือนพ่อเลย เออ ติเลย
จวนไท่เว่ย
จะว่าดีมะ ฮะ เหรียญเพียน
คุณหนูอย่าแม้แต่จะคิด
เหรียญเพียน ผู้พิเศษสิทธิ์ขอโค้งคำนับ คุ้นจัง เอ้าซื้อเย่ ซื้อเย่ท่านมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ
เป็นข้าแล้วทำไมอ่ะ
นี่ เอ้ย ทำไมเป็นท่านน่ะ
ทำไมจะเป็นข้าไม่ได้อ่ะ
ท่านมาทำอะไรกลางป่ากลางเขาแบบนี้
ข้าต้องเป็นฝ่ายถามเจ้า ยังเจ็บไม่พอใช่ไหมเลยมาที่นี่อีกครั้งอ่ะ
ไม่ใช่ดูท่านพูดเขาสิข้าขึ้นเขามาเพื่อฝึกวิทยายุทธ ยังหาผู้วิเศษไม่เจอโค้งคำนับให้ซือเย่ไปซะได้
ข้าเป็นซือเย่ของเจ้าได้รับการคำนับของเจ้าแล้วมีปัญหาอะไรเหรอ ดึกป่านนี้แล้วเจ้ายังไม่กลับบ้าน ข้าบอกเจ้าเอาไว้เลยนะเรื่องนี้เจ้าเลิกคิดไปได้เลย บนเขาแห่งนี้ไม่มีใครอยู่หรอกผู้วิเศษที่เจ้าพูดถึงก็แค่คนสัญจรผ่านมาเท่านั้นแหละ
ซือเย่ ดูเหมือนท่านเข้าใจอย่างถ่องแท้อย่างนั้นท่านบอกหนทางกับลูกศิษย์ก็ไม่เสียหายหรอกนะ
กลับจวนได้แล้ว
โอ้ เฮ้ย โอ้โห หยุดไม่ได้ช่วยหน่อย
อืม
สู้นะ ข้าชะล่าใจเอง เฮ้ย อ๋อท่านอาจารย์
อืม เฮ้ย อืม อืม